ข้อ สิบเอ็ด การที่รัฐบาลเน้นการพัฒนาชนบท เพราะมีวัตถุประสงค์ใดเป็นสำคัญ ข้อ หนึ่ง ป้องกันการเพิ่มขึ้นของประชากร ข้อ สอง ป้องกันภัยธรรมชาติ ข้อ สาม ป้องกันการอพยพย้ายถิ่น ข้อ สี่ ป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ทีนี้เรามาดูนะ เขาถามว่าทำไมถึงต้องเน้นการพัฒนาในชนบท เรามาเริ่มไล่จากข้อหนึ่งเลย เขาบอกว่าป้องกันการเพิ่มขึ้นของประชากร จริงๆอ่ะ การที่เขาพัฒนาชนบทเนี่ย ปัจจัยหลักเขาไม่ได้เน้นการป้องกันการเพิ่มขึ้นของประชากรถูกปะ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่า การที่จะเพิ่มขึ้นหรือไม่เพิ่มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการคุมกำเนิด โดยที่การคุมกำเนิดก็ขึ้นอยู่กับความรู้ ถ้าเขาจะพัฒนาเพื่อการคุมกำเนิดอย่างเดียว เขาก็ไม่ต้องเน้นการพัฒนาชนบทขนาดนั้น แต่ถามว่าการเพิ่มขึ้นของประชากรโดยที่การคุมกำเนิดเนี่ยมักเป็นผลพลอยได้จากการพัฒนาชนบทมากกว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ข้อนี้ก็ไม่น่าจะใช่ถูกไหม ส่วนข้อสอง ป้องกันภัยธรรมชาติ เฮ้ย พี่ถามว่าภัยธรรมชาติมันสามารถป้องกันได้ด้วยการพัฒนาชนบทหรือเปล่า ไม่จริงถูกเปล่า ภัยธรรมชาติเนี่ยเราสามารถป้องกันได้อย่างมากก็คือหนึ่ง ทำการแจ้งเตือนให้เร็วที่สุดทำให้เกิดการอพยพได้ทันหรือทำให้เกิดความสูญเสียน้อย หรืออย่างมากเราก็พยายามปรับปรุงธรรมชาติให้กลับสู่ธรรมชาติที่ดีเหมือนเดิมอย่างเช่น ปลูกต้นไม้ไม่ตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็ตั้งเขตอนุรักษ์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อที่จะพยายามลดปัญหาจาก ภัยธรรมชาติถูกปะ ทีนี้พี่ว่ามันยังไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ข้อสองก็ไม่น่าใช่นะ ทีนี้มาดูข้อสาม ป้องกันการอพยพย้ายถิ่นฐาน โอ้โห นี่แหละคือประเด็นสำคัญเลย น้องต้องเคยได้ยินแน่ๆ เวลาที่เขาบอกว่าเขาต้องการจะกระจายความเจริญไปสู่ชนบท เพราะว่าป้องกันการอพยพถิ่นฐาน คำว่าอพยพถิ่นฐานนี่คือการย้ายจากชนบทเข้าสู่ชุมชนเมือง เพราะฉะนั้นการที่เขาต้องพัฒนาชนบทก็เพื่อเหตุนี้แหละเป็นสำคัญ น้องนึกภาพดูนะ ถ้าชนบทไม่พัฒนาเนี่ย ทุกคนก็อยากจะเข้ามาในเมืองหลวงหรือเข้ามาในกรุงเทพเพื่อจะหาทาง พัฒนาทำงานดีๆกันต่อไปถูกปะใช่ไหมพอคนย้ายเข้ามาเยอะๆปุ๊บ ปัญหาต่างๆก็ตามเข้ามาไม่ว่าจะเป็นปัญหาชุมชนแออัด ปัญหาสาธารณสุขต่างๆ ปัญหาด้านขยะหรือแม้กระทั่งปัญหาด้าน โจรกรรม ปัญหาที่มีผลต่อเกี่ยวกับพวกอาชญากรรมอะไรพวกนี้ มันก็มีปัญหาส่งผลมาเป็นลูกลูกโซ่เลยจริงป่ะ เพราะว่าปัญหามันก็ต่อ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 กันมาเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดู เขาพูดว่าการอพยพย้ายถิ่นเนี่ย สมมุติคนเราก็ต้องการย้ายถิ่นมาเพื่อหารายได้ถูกป่ะ ถ้าอยู่ในสภาพเศรษฐกิจเดิมอย่างเช่นชนบทเงี้ย น้องไม่รู้จะไปหารายได้จากไหน วันๆก็ทำแต่การเกษตร น้องก็เลยเหมือนมีปัจจัยให้ต้องย้ายถิ่นฐานเข้ามาทำงานในเมือง เข้ามาเป็นสาวโรงงาน หรือเข้ามาทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับอาชีพบริการในกรุงเทพ มันก็ทำให้เกิดเป็นปัญหาถูกไหม แล้วนอกจากคนที่ย้ายมาทำงานแล้วเนี่ย ยังมีอีกหลายคนเลยที่ย้ายเข้ามาเรียนในกรุงเทพน้องจะเห็นใช่ไหมว่าเด็กต่างจังหวัดเนี่ยย้ายเข้ามาเรียนในกรุงเทพเพื่อมาหาที่ที่เจริญแล้วก็หาโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยชนบทก็จะคนน้อยลงเรื่อยๆ แล้วในเมืองก็จะเกิดชุมชนแออัดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ปัญหาต่างๆก็จะตามมา รัฐบาลก็เลยต้องเน้นว่าต่อไปเนี้ยเราจะต้องกระจายความเจริญออกสู่ชนบทบ้างแล้วแหละ เราไม่ควรจะเก็บความเจริญไว้ที่ในเมืองอย่างเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้เลยก็เป็นสาเหตุหลักที่เราต้องพัฒนาความรู้สู่ชนบท แล้วก็ทำให้ต่างจังหวัดเนี่ยพัฒนาขึ้นมา ฉันข้อนี้ตอบข้อสาม ส่วนข้อสี่เนี่ยป้องกันการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยปัจจุบันเหลือน้อยแล้วถูกไหมตัวที่เป็นคอมมิวนิสต์ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องที่ว่ามีคนมีหัวคิดทางด้านคอมมิวนิสต์เข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนมีการปราบปราม แต่ปัจจุบันเนี่ยปัญหาเรื่องนี้น้อยลงมากมากมากทุกคนยอมรับที่จะใช้ในระบบของประชาธิปไตย ให้ทุกคนร่วมกันแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะ ฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด สรุปถามว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่เขาเน้นการพัฒนาชนบทก็เพื่อป้องกันการอพยพย้ายถิ่นฐานเข้ามาสู่ในเมืองนั่นเอง ส่วนเรื่องของการเพิ่มขึ้นของประชากรเนี่ยเขาเป็นแค่ผลพลอยได้ที่ได้จากการที่ประชาชนมีความรู้มากขึ้น ก็จะมีการคุมกำเนิดมีการวางแผนครอบครัวมากขึ้นนั่นเอง แต่ข้อนี้ต้องตอบข้อสามนะคะ